เพลงโปรดของสองสาวของบ้านพ่อบีมกับแม่อ้อยนะคะ ช่วงนี้ก็คงจะเป็นเพลงไหนไปไม่ได้นอกจากโซดาป๊อปค่ะ
น้องพีเต้นกับน้องหน่อย
โดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์วันนี้นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วบ้านของพ่อบีมกับมามีออยเนี่ยก็จะมาไลฟ์แจกความน่ารักของแฝดนะคะ อยู่เกือบเป็นประจำทุกวันค่ะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ ซึ่งสองสาวนะคะ อัยวากับน้องอัญญานะคะ มาพร้อมกับทรงผมที่พ่อแซวนะคะว่าพิสดารขึ้นทุกวันค่ะ วันนี้มาในทรงผมที่แบบว่าก็คือไม่ต้องเดาเลยนะคะว่าใครเป็นคนทำและที่สำคัญวันนี้สองสาวเขาโชว์แดนเพลงโซดาป๊อปด้วยค่ะทุกคน
เริ่มมาอย่างนี้ละ
สองสาวดูจะชอบเพลงโซดาป๊อปมากๆเลยนะคะ เต้นไปด้วยนะคะ แล้วก็มีร้องเพลงตามไปด้วยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ยืนยันจากหม่ามีออยนะคะ ทุกคนค่ะ
ลูกฉันชอบเฮ้ยมันลูกฉันชอบเฮ้ยมันลูกฉันชอบเฮ้ยมันยืนข้างหลังหน่อย
ยืนยันจากหม่ามีออยนะคะ ลูกฉันชอบ สองสาวชอบมากจริงๆนะคะ และเมื่อเพลงจบนะทุกคนก็คือว่าประสานเสียงกันเลยทีเดียวค่ะ
อ้าวจบแล้วมามีบอกว่ารอบสุดท้ายปะคะ
พอแล้วนะ
บุบบับมากนะ
สุดท้ายก่อนสุดท้าย
และนี่คืออาการเมื่อหม่ามีออยบอกว่าพอแล้วเนาะก็เกิดการประสานเสียงขึ้นมาเลยค่ะ ระหว่างพี่วากับน้องอัญญายินค่ะ
พอแล้วนะ
ไปขอมามีสิ
มี
ไปขอมามีก่อนว่าสุดท้ายได้ไหมคะ
สองสาวก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ แต่สุดท้ายมามี่ออยก็ยอมใจอ่อนนะคะ เปิดให้สองสาวอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคนและเราจะปิดท้ายคลิปนี้ด้วยความน่ารักของพี่วากับน้าโบนะคะทุกคนค่ะ
บะดาว
แล้วคนนี้ตัวอะไร
อันนี้บะดาว
เนี่ยแล้วคนนี้ใคร
อาวา
แล้วคนนี้ใคร
บาโบ
ฮะ
นาโบ
ฮะ
นา โบ
พี่วาคนสวยของแม่ทิพย์เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นะคะ ในที่สุดก็ยอมเรียกน้าโบสักทีค่
น้ำโบ
คนนี้ใครนะ
น้ำโบ
นะโบแล้วนะโอเคไหม
ใช่
ไม่ใช่ป้า
ไม่รู้ว่าพี่วาของแม่ทิพย์เนี่ยจะตั้งใจแกล้งน้าโบหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะ เพราะเรียกน้าโบก็ได้ และก็รู้ว่าควรจะเรียกน้าโบด้วยนะ แต่พี่วาก็ชอบแกล้งน้าโบบ่อยๆ โดยเรียกว่าป้าโบตลอดเลยค่ะ
โบแล้วนะไอ้วา
อันนี้อะไร
ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ป้าโบแล้วนะ
นี่อันนี้อะไร
และอันนี้อะไร อันนี้อะไร
นี่อันนี้อะไร
และอันนี้อะไรคนนี้อะไร
นี่อันนี้อะไร
คนนี้ตัวอะไรไม่รู้
บะดาว
แล้วคนนี้ตัวอะไร
อันนี้บะดาว
เนี่ยแล้วคนนี้ใคร
อาวา
แล้วคนนี้ใคร
บาโบ
ฮะ
นาโบ
กูดเลยนะ กูดปะ
แบกูดอีกเหรอ
คุยกันนะโบก่อน